สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเกี่ยวกับ ร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสัญชาตินะครับ ก็จะเป็นการสรุปภาพรวมของร่างประกาศนะครับ ตามหนังสือ กรมการปกครองด่วนที่สุดที่มท ศูนย์สามศูนย์เก้าจุดแปด ทับวแหวน สองศูนย์แปด หกสาม ลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นหนังสือแจ้งเวียนซักซ้อมแนวทางนะครับ ในการขอมีสัญชาติไทยตามมาตรา เจ็ด ทวิวรรคสองนะครับ ประกอบมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งการดำเนินการในการขอมีสัญชาติไทยดังกล่าวเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยและร่างประกาศกรมการปกครองนะครับ ซึ่งจะกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการในการพิจารณา ให้สัญชาติไทยนะครับ ให้เป็นไปตามมติคณะมนตรีดังกล่าวนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนามในประกาศกระทรวงมหาดไทย โดยเมื่อมีการลงนามและประกาศแล้วเนี่ยก็จะมีผลบังคับใช้ โดยน่าจะประกาศในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเนี่ยทางกรมการปกครองเนี่ยก็ได้มีหนังสือฉบับนี้นะครับในการแจ้งเวียนให้กับผู้ปฏิบัตินะครับในการทำความเข้าใจ ซึ่งก็จะมีสรุปสาระสำคัญโดยย่อดังนี้นะครับ ก็คือกรณีแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มบุคคลเป้าหมายนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยบุคคลที่เกิดนะครับ เกิดในราชอาณาจักรนะครับ โดยมี พ่อหรือแม่เนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ หรือกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่ได้รับการ สำรวจนะครับ จัดทำทะเบียนประวัติกลุ่มต่างๆนะครับ หรือมีชื่อในทะเบียนบ้านทรสิบสามนะครับ มีเลข สิบสาม หลักขึ้นต้นหลักแรกเนี่ย ด้วยเลขหกนะครับ และเลข หลักที่หกหลักที่เจ็ดนะครับ ของเลข สิบสาม หลักเนี่ย โดยหลักที่หกหลักที่เจ็ดเนี่ย เป็นเลข ห้าสิบ นะครับ ถึง เลข เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็เป็นเลขกลุ่มที่ได้มีการจัดทำเอาไว้แล้วนะครับ รวมถึงคนที่ พ่อหรือแม่เนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่ได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ ในราชอาณาจักรตามมติคณะรัฐมนตรีก็คือมีใบสำคัญถิ่นที่อยู่แล้วนะครับ มีชื่อในทะเบียนบ้านทรสิบสี่นะครับ มีเลข สิบสาม หลักขึ้นต้น หลักแรกเนี่ยด้วยเลข ห้า หรือเลข แปด กลุ่มที่สองนะครับก็จะเป็น บุคคลที่เกิดในประเทศไทยนะครับ โดยมี พ่อหรือแม่เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนประวัติบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับ ตามยุทธศาสตร์ จัดการปัญหาสถานะและสิทธินะครับ ตามมติครม.เมื่อ สิบแปด มกราคม สองห้าสี่แปด นะครับ ซึ่งก็รวมถึงชาวมอร์แกนนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ จะมีชื่อในทะเบียนประวัติทรสามสิบแปด กนะครับ มีเลข สิบสาม หลักเนี่ย โดยหลักแรกเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์นะครับ แล้วก็หลักที่หก หลักที่เจ็ด ของเลขประจำตัวเนี่ยจะเป็นเลข แปด เก้า นะครับ ซึ่ง กลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะไม่รวมถึงบุคคลที่เกิดในไทยนะครับโดยที่มีพ่อหรือแม่เนี่ยเป็นต่างด้าวอื่นนะครับก็คือไม่ใช่ต่างด้าวตามที่กล่าวมาในสองกลุ่มแรกนะครับเช่น บุคคลที่เป็นพ่อแม่เนี่ยเป็นคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้อาศัยอยู่ใน ประเทศไทยเป็นการชั่วคราวนะครับหรือไม่ปรากฏบิดามารดาหรือบิดามารดาทอดทิ้งตั้งแต่วัยเยาว์นะครับหรือผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศจนเป็นที่ประจักษ์เป็นต้นเนี่ยซึ่งไอ้กลุ่มกลุ่มนี้นะครับ จะยังคงได้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ แล้วก็ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เดิมนะครับ ทีนี้ก็มาดูเงื่อนไขการได้สัญชาติไทยของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ประการแรกนะครับการได้สัญชาติไทยของบุคคลที่เกิดในไทยตามข้อกอไก่นะครับที่กล่าวมาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับบิดาหรือมารดานะครับซึ่งจะต้องเป็นบุคคลที่ ได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนประวัติไว้ในอดีตจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับแล้วก็ที่สำรวจเพิ่มเติมตามยุทธศาสตร์นะครับระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็จะได้รับการจัดทำทะเบียนประวัติมีเลข สิบสาม หลักตามกฎหมายทะเบียนราษฎรนะครับแล้วก็ ต้องเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีนะครับนับถึงวันไหนนับถึงวันที่บุตรยื่นคำขอมีสัญชาติไทยนะครับซึ่งรวมถึง บิดาหรือมารดานะครับที่ได้รับการจัดทำทะเบียนประวัตินะครับและต่อมาเนี่ย ได้เสียชีวิตในราช อาณาจักรภายหลังบุตรเกิดนะครับหรือว่าถูกจำหน่ายรายการตามกฎหมายทะเบียนราษฎรเนี่ย โดยไม่ได้เกิดจากการทุจริตหรือกระทำโดยมิชอบด้วยกฎหมาย โดยบุคคลที่มี กลุ่มเป้าหมายนะครับที่ประสงค์จะยื่นคำขอมีสัญชาติไทยเนี่ยก็ ยื่นคำขอนะครับโดยจะเป็นการยืนยันรับรองตนเองนะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนสำคัญในการลดระยะเวลาขั้นตอนในการดำเนินการ ต่อมาก็มาดูสถานที่ยื่นคำขอมีสัญชาติไทยนะครับ กรณีผู้ ขอมีสัญชาติไทยนะครับมีชื่อรายการบุคคลนะครับ อยู่ในท้องที่กรุงเทพมหานครนะครับก็จะให้ยื่น คำขอนะครับณสำนักบริหารการทะเบียนนะครับส่วนสัญชาติ และการทะเบียนและบัตรประจำตัวบุคคลผู้ไม่มีสัญชาติไทยนะครับณอาคารกรมการปกครองที่อยู่ที่ อำเภอลำลูกกาคลองเก้าปทุมธานีนะครับ กรณี ผู้ที่มีชื่อนะครับอยู่ในท้องที่จังหวัดอื่นนะครับก็จะให้ยื่นคำขอณที่ว่าการอำเภอนะครับที่ผู้ขอมีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัตินะครับ สถานที่ที่สามแล้วก็เป็นสถานที่อื่นใดนะครับที่อธิบดีกรมการปกครองเห็นสมควรอันนี้ก็จะมีการกำหนดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ต่อมานะมาดูผู้มีอำนาจพิจารณา พิจารณาและสั่งให้ลงรายการสัญชาติไทยนะครับก็จะได้แก่นะครับกรณีในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะเป็นผู้อำนวยการ สำนัก บริหาร การทะเบียนนะครับกรณีอยู่ในต่างจังหวัดนะครับก็จะเป็น ในอำเภอนะครับ แล้วก็กรณีอธิบดีกรมปกครองนะครับก็กรณีจะมีเหตุจำเป็น หรือกรณีอื่นใดนะครับซึ่งอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยก็อาจจะแต่งตั้ง ผู้อื่นให้ใช้อำนาจแทนได้นะครับทีนี้ก็มามาดูระยะเวลาการดำเนินการนะครับก็จะเป็นสาระสำคัญของมติครม.เลยนะครับก็จะเป็นการลดขั้นตอนลงนะครับจากเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็จะเหลือห้าวันนะครับโดยมีขั้นตอน การยื่นคำขอการตรวจสอบเอกสารหลักฐานเนี่ยก็จะกำหนดว่า ให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในหนึ่งวันทำการนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนที่อยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผู้กำกับในเรื่องของการ พิจารณารับรองความประพฤตินะครับก็กำหนดให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวันทำการเช่นกันนะครับแต่ว่าหากมีเหตุจำเป็น อะไรขึ้นมานะครับก็สามารถขอขยายได้สองครั้งนะครับครั้งละไม่เกินหนึ่งวัน ทำการนะครับกรณีคำขอในท้องที่จังหวัดอื่นนะครับ ลำดับที่สามนะเป็นขั้นตอนการสรุปผล และพิจารณามีคำสั่งนะครับอันนี้ก็จะกำหนดให้แล้วเสร็จภายใน สามวันทำการนะครับแต่ว่าถ้ามีเหตุจำเป็นเนี่ยก็ขยายได้ สองครั้งครั้งละไม่เกิน สามวันทำการนะครับ โดยในส่วนของการรับรองความประพฤติของผู้ขอนะครับโดย เป็นการรับรองจากข้อมูลทะเบียนประวัติการกระทำความผิดนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็จะเป็นการรับรองโดย เจ้าหน้าที่ระดับผู้กำกับ ขึ้นไปนะครับในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้จังหวัดอำเภอเนี่ยก็จะมีการประสานเพื่อ ทำคำสั่งแต่งตั้ง แล้วก็ในเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็กรมการปกครองเนี่ยก็ได้กำหนดให้นายอำเภอเนี่ยต้องเป็นผู้อนุมัติและสั่งให้ลงรายการ สัญชาติไทยในทะเบียนบ้านด้วยตนเองนะครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับ การให้สิทธินะครับที่ได้รับตามกฎหมายแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนะครับต้องใช้ความ ละเอียดรอบคอบนะครับซึ่งกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งในอำเภอนะครับหรือในอำเภอไม่อยู่ไม่สามารถ ปฏิบัติราชการได้ติดต่อกันเกินสิบห้าวันเนี่ย ก็จะให้ผู้ที่รักษาราชการแทนลำดับแรกนะครับตามคำสั่งอำเภอหรือคำสั่งจังหวัดและแต่กรณีเนี่ยเป็นผู้พิจารณา อนุมัติหรือสั่งการแทนในอำเภอนะครับแล้วก็หากหากมีการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยก็ต้องรายงานให้จังหวัดทราบ ครับสำหรับรายละเอียดในตัวประกาศฉบับจริง หากมีการประกาศแล้วนะครับแล้วก็แบบพิมพ์ต่างๆนะครับที่ใช้เนี่ยก็จะ มาทำคลิปเพิ่มเติมให้ในภายหลังนะครับ สวัสดีครับ